แดนวันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้า Elephant นะครับ เป็นเจ้าช้างนั่นเอง ว้าวดูสิช้างมันน่ารัก ช้างมาร้องแป๋นๆนะคะ <laughs> มาแล้วโอ้ Elephant ว้าว มีงาด้วยนะครับ ต่อไปนี่เจ้าตัวกล่องนี้ มันเป็นเจ้า dinosaur มีปีกนะครับ โอ้ ดูมันวิ่งสิ แล้วเจ้าตัวนี้ก็ นี่ เวลาเปิดมันสามารถเปิดไฟอย่างเดียวได้นะครับเห็นไหม ถ้าอยากจะเปิดให้ครบก็ นะครับ มันจะมีกลไกหมุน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 อยู่ โอ้ อย่างเฟี้ยว นี่วิ่งต่อแถวกัน ว้าว นี่แล้วก็ตัวช้างสองตัว Baby Elephant วิ่งพร้อมกันไป น่ารักจังเลยครับ โอ้ โหวิ่งเร็วด้วย ไอ้พวกนี้วิ่งไม่ทันเลยเนี่ย ช้างวิ่งเร็วมาก โอ้นี่แล้วตัวนี้ตัวสุดท้ายก็ Tyrannosaurus ว้าว โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย